อกล่องครับพี่น้อง ข้างกับขาวๆ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้อาจารย์เดชให้มาครับตัวนี้ อาจารย์เดชมอบให้ตัวนี้ เสียงไงแล้ววะ ขวามือนี่เป็นนกใหม่นะครับพี่น้องนี่ เพชรลำสาลีครับตัวนี้ นกใหม่ๆ ครับ นกเดือนกันยายน ใจเนี่ยโอ้คักหลาย อันนี้ตัวนี้อาจารย์เดชเมืองอุบลครับ ต่อได้ครับ ที่มอบให้เป็นของขวัญวันเกิดผมตัวนี้ แล้วว่าเด็ดที่สุดแล้วตัวนี้ คู่อกติดพื้นเลยครับพี่น้อง คู่ต่ำๆ ส่วนตัวซ้ายมือนี่มิตรแท้ครับ ตัวนี้อาจารย์เดชว่าไปเฮ็ดนกต่อเขาเจ้าจนหลบครับ ดุบ่ดุ เพชรลำสาลี ตัวนี้แสนชัยอยู่ตัวผ้าเขียวนะครับนะ ตัวใหม่คนแสนชัยผม จอมลีลา อาจารย์เดชว่า มื้อนี้ขันคักครับ นกตัวนี้มีสามเสียง บางเทื่อขันเสียงน้อย บางเทื่อก็ขันเสียงกลางเต็มๆ ครับ เพราะหันตอนคู่นั่นเสียงกลางเลยล่ะ โอ้โห โอ้โห นะครับ ลายมดงามเต็มตัวเลยครับนกตัวนี้ เป็นนกที่เกิดจากจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วว่าม่านหมานมา จดบ่คู่ จดบ่คู่ว่ะ ถ้าเป็นนกที่มีหมานครับตัวนี้ มันจะแม่นบ่ เดี๋ยวค่อยไปต่อกันมื้อรุ่น แต่เพชรลำสาลีเนี่ยโพดแล้วครับตัวนี้ นี่ เพชรลำสาลีตัวนี้ นี่เพชรลำสาลีครับ นกดุครับนี่ นกกรุงเทพฯ สุดยอด เฮ็ดนกต่อจนหลบครับนี่ ดุคักอีหลี เบิ่งสิใส่กันครับ แสนชัยเนาะ แสนชัยน้อย บ่เอา สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้านี้เช้า 6 โมงกว่าๆ นะครับเนาะ 6 โมงเช้า ผมอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลคลอง 2 ครับ อำเภอคลองหลวง